สิบ ประโยชน์ของกากชากาแฟสดที่คุณคาดไม่ถึง กากชากากกาแฟที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เมื่อนำเอาไปตากแห้ง และอบด้วยความร้อนฆ่าเชื้อแล้ว ก็จะกลายเป็นกากชากาแฟที่มีประโยชน์เหลือหลายทีเดียว ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ใช้กากกาแฟกันมดและแมลงขึ้นโต๊ะอาหาร นำกากชากาแฟสดใส่ลงไปในถ้วยรองขาโต๊ะ โดยปกติแล้วถ้วยรองขาโต๊ะเราจะใส่น้ำ แต่ก็มีโอกาสที่ยุงลายจะมาวางไข่ แต่วิธีนี้จะช่วยกันมดและแมลงปีนขาโต๊ะได้ แถมยุงยังไม่มาวางไข่ด้วยนะคะ ข้อสอง กากกาแฟช่วยดูดกลิ่นเหม็น กลิ่นคาวในเครื่องไมโครเวฟ เพียงนำกากกาแฟแห้งใส่ถ้วยกระเบื้อง แล้วนำเข้าไปอบในไมโครเวฟ หนึ่งถึงสอง นาที จากนั้นทิ้งถ้วยกากกาแฟเอาไว้ในเครื่องไมโครเวฟหนึ่งคืน กากชากาแฟจะช่วยดูดกลิ่นเหม็นในเครื่องไมโครเวฟได้ค่ะ สาม กากกาแฟช่วยขัดผิวให้เนียน นุ่มลื่นไม่หยาบกระด้าง นำกากกาแฟผสมเกลือสปาและครีมอาบน้ำในปริมาณที่เท่าๆกัน ใช้ขัดผิวสัปดาห์ละสองครั้ง ช่วยทำให้ผิวนุ่มลื่นขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ สี่ กากชากาแฟสดช่วยลดกลิ่นอับในห้องหนังสือ ห้องนอน และตู้เสื้อผ้าได้ ห้า กากชากาแฟช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าบนใบหน้าและริมฝีปาก วิธีใช้ใช้ผสมกับน้ำผึ้งเพียงเล็กน้อย ขัดริมฝีปากและใบหน้าสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หก กากชากาแฟช่วยขัดหม้อ กระทะ เครื่องครัวสแตนเลสให้เงาวาววาม เพียงใช้น้ำยาล้างจานผสมกับกากกาแฟและขัดถูหม้อเบาๆ หม้อทุกใบในบ้านคุณก็จะเงาวับแบบนี้เลยค่ะ เจ็ด กากกาแฟช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินได้ เนื่องจากกากชากาแฟมีธาตุฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และไนโตรเจนสูง ใส่เพียงโรยบางๆ อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ แปด กากชากาแฟช่วยไล่หอยทาก มด และด้วงในแปลงผักได้ วิธีใช้เพียงแค่โรยกากชากาแฟบางๆ ลงบนหน้าดินแบบนี้ค่ะ เก้า กากชากาแฟใช้ขัดเครื่องเงิน ทอง เครื่องทองเหลืองและเครื่องประดับได้ เพียงนำกากชากาแฟผสมกับสบู่เหลวเพียงเล็กน้อย เติมน้ำสะอาด ห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำเครื่องประดับลงไปแช่ไว้ ห้า นาที และขัดออก เครื่องประดับจะสะอาดใสเงาวาวเห็นได้ชัดเลยค่ะ สิบ กากชากาแฟช่วยขัดอ่างล้างมือสแตนเลสให้เงาวับ วิธีทำเพียงแค่ผสมน้ำยาล้างจานลงไปและขัดถูเบาๆ ไม่กี่นาทีอ่างล้างมือสแตนเลสก็จะใสเงาแบบนี้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นประโยชน์ทั้ง สิบ ข้อของกากชากากกาแฟสดที่คุณคาดไม่ถึงค่ะ